祝来年好运，并取得更大的成就。ขอให้โชคดีและประสบความสำเร็จในปีใหม่นี้祝你今后获得更大成就。ขอให้อนาคตประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป事业成功，家庭美满。การงานประสบความสำเร็จ ครอบครัวสุขสันต์恭贺新喜，祝身体健康，事业发达。สวัสดีปีใหม่ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง การงานหรือกิจการรุ่งเรือง恭祝健康，新年新年快乐。ขอให้แข็งแรง โชคดี มีความสุขในวันปีใหม่福如东海，寿比南山。ขอให้มีโชคลาภ วาสนามากๆ อายุยืนยาว